สวัสดีครับ พบกับผมวันนี้ม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นความนิยมที่เพิ่มมากขึ้นอย่างสูงยิ่งนะครับสำหรับพระปิดตาพังพระกาฬ โดยเฉพาะรุ่นแรกปี 2532 แต่เอาละนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะเล่นลองลงมานะครับถ้าเราจะเล่นลองลงมา ก็อยากจะแนะนำรุ่นนี้ นี่คือพระปิดตาพังพระกาฬ รุ่นลูกพ่อต้องรวยนะครับ รุ่นลูกพ่อต้องรวย ถือได้ว่ารุ่นนี้ก็กำลังได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะเนื้อหลักๆนะครับ เนื้อหลักนี่หมายถึงว่าเนื้อที่คนที่นิยมสะสมเนี่ย เช่นเงินหน้ากากทองคำนะครับ ต้องว่ากันที่หลักหมื่นแล้วตอนนี้ รองลงมาก็นวะลายเสือนะครับ นวะลายเสือก็หลักพันปลายๆนะครับ นวะพรายเงินก็อยู่ที่ประมาณ 4-5,000 บาทนะครับ ก็แล้วแต่พี่ๆจะเลือกห้อยและบูชา ถามว่าทำไมต้องเป็นรุ่นนี้สำหรับเป็นพระรุ่นใหม่เนี่ยทำไมต้องเป็นรุ่นนี้ เพราะว่าที่เนื้อหามวลสารและพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นรุ่นลูกพ่อต้องรวยล่ะนะผมก็อยากจะแนะนำรุ่นนี้ เพราะว่ามีพิธีปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่ 4 วาระด้วยกัน วาระที่ 1 นะครับ วันอังคารที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 ณ วัดเขาขุนพนม จังหวัดนครศรีธรรมราช วาระที่ 2 วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 ณ สะดือทะเล อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มีพิธีอย่างยิ่งใหญ่จริงๆ เด่นที่เนื้อหามวลสาร และเด่นที่พิธีนะครับ วาระที่ 3 วันพฤหัสบดีที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 อธิษฐานจิตปลุกเสกณวัดมหาธาตุวรมหาวิหาร และวาระสุดท้ายนะครับ วาระที่ 4 วันเสาร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ถือได้ว่าเข้มขลังมากพิธีรุ่นนี้นะครับ ก็เลยได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นทุกวันนะครับพี่ๆได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น วันนี้เป็นโอกาสดีที่ผมได้พระมาใหม่นะครับ ที่เหลือที่ผมโพสต์คลิปเนี่ย มีผู้ใหญ่ใจดี ผู้ที่ศรัทธาต่อองค์พ่อท้าวจตุคามรามเทพและพระปิดตาพังพระกาฬนี้บูชาไปหมดแล้วนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นความศรัทธาเนาะพี่ๆนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล วันนี้ผมมีมาให้ชม 3 เหรียญนะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ 3 เหรียญ วันนี้เป็นโอกาสดีด้วย ขอนอกเรื่องอีกนิดนึงนะครับ <laughs> มีมีดหมอนะครับ มาโชว์อันนี้เป็นมีดหมอ ด้ามเขานะครับ เขากวางนะครับ เป็นมีดหมอที่ผมเก็บไว้นะครับนะครับเพื่อจะมีพี่ๆที่สนใจนะครับ เป็นมีดหมอไม่ใช่มีดดายานะครับนะดูครับ อันนี้โชว์ก่อนนะครับทำปลอกมาใหม่เนื่องจากปลอกเก่าชำรุดทิ้งไปแล้วนะครับชำรุดมากเก็บไม่ได้นะครับ ก็เลยเล้ากรอบใหม่ไอ้เล้าปลอกใหม่นะครับ อันนี้เป็นเขานะครับ เขาแท้ๆเลยนะครับ นี่ฮะ หากชอบรายละเอียดค่อยมาคุยกันนะครับ ดูครับนี่ฮะเห็นไหมครับ เขากวางนะครับ อันนี้นอกเรื่องนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราไม่พูดเยอะนะครับ มาดูพระกันเลยนะครับ วันนี้ได้มา3องค์ด้วยกัน องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ทองแดงผิวไฟ พิมพ์สองหน้านะครับ พิมพ์สองหน้า ทุกวันนี้เนื้อล่างก็คือเนื้อทองแดงผิวไฟธรรมดาเนี่ย ราคาที่เช่าหากันมือแรกออกมาเนี่ยก็900ไปปลายนะ900ถึง 1,000 บาทนะครับ เฉพาะเหรียญเดียวนะครับ แต่อันนี้ทองแดงผิวไฟพิมพ์สองหน้านะครับ พิมพ์สองหน้า นะครับนะฮะ ถ้ารุ่นนี้ใครดูคลิปผมประจำเนี่ยก็จะเห็นว่าผมเนี่ยห้อยเหรียญรุ่นนี้แหละนะครับอ่านพิมพ์สองหน้านี่แหละ แล้วก็เคยถูกหวย <laughs> องค์พ่อเคยให้โชคด้วยนะครับ พิมพ์สองหน้านี่นะครับ เป็นรุ่นที่มีประสบการณ์กับผมเองเลยนะครับนะอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับพี่ๆองค์นี้สวยมากนะครับ เนื้อคันฉ่องนะครับ ยังไม่แกะซีลเหมือนกันเดิมๆเลยนะครับ ใจจริงนี้ไม่อยากแกะนะครับ เพราะว่า อยากให้อยู่เดิมๆนะครับ อันนี้คือเนื้อคันฉ่อง เลขสวยด้วย 983 นะครับ เลขสวยนะครับ 983 หลายคนสงสัยว่าคันฉ่องคืออะไรนะครับ คันฉ่องนี้ก็เป็นเหมือนทองเหลืองโบราณนะครับ เป็นทองเหลืองที่เป็นกระจกที่คนจีนก็ใช้เป็นกระจกส่องโบราณเป็นเงานะครับ ความเชื่อเขาก็จะบอกว่าจะสะท้อนสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เป็นอัปมงคล ออกจากผู้ที่บูชา อันนี้เป็นความหมายของมวลสารนะครับ เป็นความหมายของมวลสาร นำคันฉ่องเก่านี้นะครับ มารีดและปั๊มเป็นพระนะครับ ยิ่งเพิ่มความสวยงามดูครับหนาปึกเลยนะครับ องค์นี้พิเศษมากนะครับ องค์นี้พิเศษมาก เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เป็นพิมพ์เล็กเนื้อชนวนโค้ดพิเศษนะครับ เนื้อชนวนนะครับ และเนื้อชนวนนี้ถือว่าน่าเล่นมากเพราะว่าอะไร เพราะว่ามีส่วนผสมของพระปิดตาพังพระกาฬรุ่นแรกผสมอยู่นะครับ ความนิยมของเนื้อนี้ก็เลยมากพิเศษเป็นพิเศษนะครับ แถมยังเลขสวยนะองค์นี้191โอ้ไม่ใช่9191นะครับ เลขสวยนะครับ ใครชอบศาสตร์ตัวเลขเนี่ยเลขลักษณะนี้เลขทะเบียนประมูลอย่างเงี้ยนะครับ สวยนะครับ9191นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แหมถ้าดูพระไม่ นะครับ เอา นะเนาะแกะเลยดีกว่านะครับ พี่ๆจะได้ชัดเจนเนาะนะครับตัดเลยให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับเรามีกำมะหยี่อยู่ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวขูดนะครับ เนี่ย เรามาเริ่มที่องค์นี้ก่อนนะครับ นี่คือทองแดงผิวไฟพิมพ์สองหน้านะครับ ทองแดงผิวไฟพิมพ์สองหน้า พอจะลงกล้องไม่ชัดเฉยเลยนะครับ เอาองค์พ่อให้ชัดๆหน่อยนะครับ นะครับ ดูครับพี่ๆองค์นี้หมายเลข1584นะครับ เป็นพิมพ์สองหน้า พิมพ์สองหน้านี้จะมีจุดอยู่นะครับอยู่ตรงขอบนะครับ ก็นี่ครับ ของแท้นะครับ รอยตัดตรงนี้นะครับ ถือว่ามีทุกเหรียญนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ ฝั่งตรงด้านนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ขอบตัด มีทุกเหรียญนะครับ ถือได้ว่าเป็นพระที่มีพุทธศิลป์ที่สวยงามนะครับ เป็นพระที่มีพุทธศิลป์ที่สวยงาม พระปิดตาพังพระกาฬนี้ความหมายก็คือเป็นพระที่พังทลายความมืดมิด ความมืดมนที่จะเข้ามาหาผู้ที่บูชา ความเป็นอัปมงคลต่างๆนะครับ และปิดตานี้ก็เป็นความหมายของทางโภคทรัพย์ด้วยนะครับ ดูครับดูคร่าวๆเลยนะครับนะฮะใครสนใจทักไลน์กันเข้ามา 0647744808 เป็น ID Line ของผมเนี่ยทักกันเข้ามาเดี๋ยวผมจะส่งให้ดูชัดๆนะครับมีคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ท่านก็เช่าบูชาไปท่านก็ถามว่าใช้กล้องอะไรถ่ายนะครับทำไมถ่ายชัดจังเลย <laughs> ผมขอบคุณมากเลยนะครับผมความจริงกล้องผมไม่ค่อยชัดนะครับ <laughs> สงสัยองค์พ่อท่านโดนใจนะครับ อยากให้เห็นชัดๆสวยๆจะได้เช่าบูชาไปนะครับ ถ้าภาษาอีสานบ้านผมเนี่ยจะบอกว่าเอาไปค้ำไปคูณนะครับ ก็คือเอาไปแล้วจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองแก่ผู้ที่บูชานะครับค้ำคูณนะครับ เอาไปค้ำไปคูณนะครับอันนี้เป็นเนื้อคันช่องนะครับ คันช่องโอ้โหสวยงามมากครับนะฮะนี่แกะจากซองสดๆเลยนะครับ องค์นี้เนื้อคันช่อง ดูครับ เงาวับเลยเห็นไหมเหมือนกระจกไหมครับพี่ๆเหมือนกระจกไหมนี่แหละครับก็คือดูครับเห็นไหมครับ นี่คือความสวยงาม สิ่งที่จะสะท้อนสิ่งที่ไม่ดีไม่งามออกไปนะครับองค์นี้นะครับ สวยงามมากตามที่ผมกล่าวนะครับ หมายเลข 983 นะครับ ชัดไหม983 เงาวับเลยสวยงามมากจริง ๆนะครับ ดูครับ เป็นพระที่มีพุทธศิลป์ที่สวยงามนะครับ เงาวับเลยนะครับ ไม่อยากจับเยอะนะครับ ดูแค่นี้พอ <laughs> ใครอยากดูนานๆก็ลองเช่าบูชาจากผมนะครับ องค์นี้นะครับแกะแล้วนะครับ เป็นพิมพ์เล็กบางคนเนี่ย เห็นเล็กๆอย่างนี้เนี่ย เอาไปทำเป็นหัวแหวนก็มี ผมเห็นหลายท่านแล้วนะครับ พี่ๆ หลายท่านที่ศรัทธา นี่คือเนื้อชนวนนะครับ เอาไปทำเป็นหัวแหวนก็มี เอาไปเลี่ยมให้ลูกห้อยก็ได้นะครับ เด็กห้อยได้ ผู้หญิงก็ห้อยได้ ไม่ใหญ่มาก นี่คือเนื้อชนวนนะครับ เนื้อชนวนที่มีชนวนมวลสารที่ถือได้ว่าสุดยอดจริงๆ มีพระปิดตาพังพระกาฬรุ่นแรก มีพระ เขาเรียกว่าเป็นพระโพธิสัตว์ด้วยนะครับ ที่เป็นรูปหล่อรุ่นแรกปี 32 ผสมอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ นะฮะ โค้ดพิเศษด้วยนะครับ ในตามซองบอกว่าโค้ดพิเศษนะครับ อาจจะเป็นตรงนี้นะครับ หมายเลข 90 โอ้ 9191 นะครับ เนี่ยเห็นไหม กล้องผมไม่ชัดเห็นไหมครับ 9191 โอ้โห เลของค์นี้เลขสวยมากนะครับ 9191 นะครับ สวยจริงๆ นะครับ พิมพ์เล็กนะครับ ทำเป็นหัวแหวนก็ได้ หรือจะเช่าไปเลี่ยมกันน้ำให้เด็กเล็กๆ ให้ลูกให้หลานห้อย ก็เป็นสิริมงคลแก่ลูกแก่หลาน เก็บไว้ที่บ้านไม่ได้ห้อยพกพาก็เป็นสิริมงคลแก่บ้านเรือนนะครับ ไปค้ำไปคูณบ้านเฮือนนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่สวยงามนะครับ สวยด้วยพุทธศิลป์นะครับ จริงๆ นะครับ ไม่ต้องบรรยายเยอะนะครับ ผมเชื่อได้ว่าพี่ๆ หลายท่านทราบดีนะครับ วันนี้ดูคร่าวๆ หากชอบทักกันเข้ามา ช่องทางการติดต่อของผมนะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์นี้นะครับ ระวังไอดีไลน์ปลอมด้วยนะครับ นะครับ หากชอบทักกันเข้ามา วันนี้พบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ